สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาตามต่อลาวพัฒนา รวมเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นของแอดมินหนูน้อย แล้วก็พ่อสระแก้ว แนวทางเลขเกิด แล้วก็เลขดับเด้อค่ะเด้อ เอาแต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะท่านผู้ชม กะมาเบิ่งแต่ละสำนักก่อนว่างวดที่ผ่านมามีสำนักใดเข้าแน่ ไว้ตามต่อมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ID ไลน์เข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อ บวกเพิ่มเพื่อนแอดมินหนูน้อยด้วย ID ไลน์เด้อท่านผู้ชม ID ไลน์ NOO1599 หรือจะสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยแปะ QR code ไว้ให้ท่านผู้ชม หากท่านใดสแกนบ่เป็นก็ค้นหาแอดมินหนูน้อยด้วย ID ไลน์เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาตามกันเลยนะคะเนาะ ตามต่อเลขเด่นแอดมินหนูน้อยรวมทั้งสามสูตร เด่นเดินดีเด้อค่ะเด้อ แต่ก่อนจะไปเบิ่งก็มาเบิ่งก่อนนะคะเนาะ ว่ามีชุดใดเข้าแน่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านใดถืกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับลาวพัฒนา ดีใจกับทุกท่านที่ถืก ท่านใดบ่ถืกกะสู้กันต่อไปท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับชุดสรุปแอดมินหนูน้อย เด่น 4 กับ 5 ฟันวิ่งรูดบ่เข้าเด้อค่ะเด้อ จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม ไปเข้าที่ตกกัน ที่เด่น 5 เนาะค่ะเนาะ เอาจังใดล่ะท่านผู้ชม งวดหน้านี่สิไปจังใดสำหรับชุดสรุปนี่ท่านผู้ชม สรุปบ่เข้า เข้าแต่เลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ชุดครัวลาว สำหรับครัวลาวนี่เข้าไปที่ 57 คู่เดียวหางเดียวเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เอาชุดครัวลาวก็แม่นขาดทุนเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม ของแม่นางเข้าไปเลขวิ่งรูด 7 จับคู่บ่เข้า เลขติดกอดคอกันมาท่านผู้ชม ท่านใดจับเป็นจับถืกกะสิได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแม่นางท่านผู้ชม เสียดายเนาะท่านผู้ชมงวดเบิ่งหันไหมแอดมินหนูน้อย ปกติกับบ่ถิ่มเลขของแม่นางดิท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยไหมบ่มัก7ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ปกติแอดมินหนูน้อยสิเอาชุดสรุปนี่4กับ5นี่ มาจับใส่เลขวิ่งของแม่นางเด้ท่านผู้ชมงวดเมื่อวานนี่จังใดบ่จับให้พ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าจับก็สิได้57นำอยู่เด้ท่านผู้ชม จังใดจังบ่จับน่าเสียดายเนาะค่ะเนาะเอ้างวดหน้าก็ยังมีท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้เป็นมือของเฮาชุดพิเศษท่านผู้ชม เข้าป่าเข้าดงแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดพิเศษ เป็นจังได้ชุดพิเศษนี่บ่มาเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี่บ่มาเลยขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อชุดพิเศษ จับคู่กันบ่ได้เลขคนละฝั่งไปออกคนละฝั่งนี่ท่านผู้ชมรวมเลขเด่น3สูตรแอดมินหนูน้อย เด่นเดินดีเลขติดบนล่าง2ตัวมา1ตัวแอดมินหนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชมงวดนี่เมื่อวานนี่เลขเก่ามันชนกันหนูน้อยว่าจังไดก็ต้องมีเก่ามีเก่าอีหลีท่านผู้ชมเลขออก98เลขพี่น้องคุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันบ่ได้กันบ่แอดมินหนูน้อยบ่ได้ลงสนามเด้อค่ะเด้อเก้าชนกันยังไงก็มาเมื่อวานนี้แม่นอีหลีท่านผู้ชมพ่อจ่อยเลขเด่นกอดข้อกันมาท่านผู้ชมคันเลขเด่นกอดข้อกันมานี่ก็จับยากอยู่เนาะค่ะเนาะของพ่อจ่อยตามต่อท่านผู้ชมดับอยู่เด้อค่ะเด้อดับบนล่างของพ่อจ่อยอยู่ท่านผู้ชมบัดที่นี้ก็สิได้ทั้งเลขเกิดเลขดับของพ่อจ่อยอาจารย์ต้อยเห็นว่าท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยได้บอกในคลิปอยู่ว่าเก่ามันชนกันเลขเด่นแต่ละสำนักเด่นเก่าทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมอาจารย์ต้อยจับคู่ว่าเขาอีกแล้วท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาให้วิ่งรูดเก้าตัวเดียวโดดๆเข่าของเพิ่นอีหลีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าอาจารย์นี่ก็จับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขเด่นของอาจารย์นี่แม่นๆเด้อท่านผู้ชมหาเลขเด่นมาจับใส่โหลด แนมเบิงเลขที่อาจารย์จับให้ตัดออกไปเลยท่านผู้ชม อาจารย์จับคู่บ่เข้าก็ตัดออกไปเลย เฮาก็เอาเลขเด่นเพิ่นไปจับเองเนาะค่ะเนาะ พ่อสระแก้วดับบนดับล่างเอาอยู่ เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่าง 7 นี่ดับบนเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นดับล่างเด้ เอาอยู่ เลขเด่นของพ่อสระแก้วบ่มาท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้า ดับของพ่อสระแก้วดับเอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ เอ้า งวดนี้คลิปนี้ตามต่อท่านผู้ชม สาวเยอรมันหลุด บ่ได้เฮ็ดคลิปดอกท่านผู้ชม สาวเยอรมันเพิ่นมาค่ำ แอดมินหนูน้อยลงคลิปบ่ทัน นี่ท่านผู้ชม เลขล็อก แอดมินหนูน้อยได้บอกแล้วว่าเลขล็อกประจำวัน เลขล็อกนี่ แอดมินหนูน้อยเอามาล็อกใส่ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็เข้าดี แต่ว่าลาวพัฒนานี่เข้าดีดีท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม งวดแรกแอดมินหนูน้อยได้บอกเนาะค่ะเนาะ ได้มางวดแรกบ่ได้วางเด้ท่านผู้ชม ได้มางวดแรกบ่ได้วาง บ่ได้นำมาวาง แต่ว่าเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังอยู่ว่าเลขล็อก แอดมินหนูน้อยได้มาจากพ่อแอดมินหนูน้อยที่ต่างจังหวัด หว่างหนึ่งหั้นกลับบ้านไปส่งหลานแม่นบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยถ่ายรูปมา บ่ได้เอาสมุดมาเด้ท่านผู้ชม ถ่ายรูปมา มีตั้งแต่ล็อกวันอาทิตย์ฮอดวันจันทร์ แอดมินหนูน้อยถ่ายมาหมดเลยท่านผู้ชม เอามาล็อกเบิ่ง เลขเพิ่นจับคู่มาแล้ว เอามาล็อกเบิ่ง เข้าลาวพัฒนาดีดีท่านผู้ชม งวดแรกเว้าสู่ฟัง เอามาเบิ่งกะแม่นแตกทั้งบนทั้งล่าง 41 46 แม่นบ่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าเฮาต้องได้เลขเด่นแม่นๆ มาเด้ท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นเฮามาแม่น ล็อกกะมีเปอร์เซ็นต์เข้าท่านผู้ชม แต่ว่าย้ำ งวดหลุดก็มีเด้อค่ะเด้อ งวดหลุดก็มี บัดทีนี้แอดมินหนูน้อยเอาเด่นเดินดีมาล็อกให้ เลขติดบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัว แอดมินหนูน้อยบ่ได้เอามาล็อกให้เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสิยึดสูตรนี้ สูตรเด่นเดินดี มี 98 ท่านผู้ชม มีแค่ห้าคู่หนึ่งท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นบางงวดเด้อค่ะเด้อ บางงวดบางล็อกบ่ส่ำกันเด้ท่านผู้ชม บางงวดบางมื้อบางล็อกบ่ท่อกัน บ่ได้ท่อกันเสมอไปเด้ท่านผู้ชม มักเก้าเลือกเอาเก้า มักศูนย์เลือกเอาศูนย์ มักหนึ่งเลือกเอาหนึ่ง ไปหมดกะบ่ขาดทุนท่านผู้ชม คือแอดมินหนูน้อยได้บอกนั่นล่ะ ตัวใดเฮา คือจั่งเก้าเฮามัก เฮาก็ใส่ไว้ 20 ศูนย์กับหนึ่งเฮาก็ใส่ไว้ 10 บาท กันทุนคืน งวดที่ผ่านมาล็อกบ่หลายซ้ำท่านผู้ชม รวมทั้งหมดกะ 15 หาง งวดก่อน 19 หางพุ้นเด้ท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยล็อกให้แล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยยึดสูตรเด่นเดินดีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าสูตรเด่นเดินดีกะเข้าดีแหมท่านผู้ชม เข้าดี เลขติดนี่ก็เข้าดีคือกัน งวดว่างหันก็ชนกัน หรือว่าจั่งใดท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้แอดมินหนูน้อยเตรียมมาก็คือมีแต่เด่นเดินดีแหมท่านผู้ชม เฮ็ดคือเก่า ถ้าเด่นเดินดีหลุด เลขล็อกก็หลุดเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดบ่มักสูตรเด่นเดินดีก็ล็อกใส่ตัวอื่นท่านผู้ชม แอดมินน้อยคือบ่ได้ล็อกมาให้หมดซุโตล่ะท่านผู้ชม เอา มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขเด่น เลขเด่นเดินดีท่านผู้ชม รวมเลขเด่นทั้งสามสูตร คลิปนี้ก็จะมีรวมเลขเด่นสามสูตร แล้วก็ของพ่อสระแก้วเลขเกิดเลขดับเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เลขล็อกแอดมินหนูน้อยล็อกให้ท่านผู้ชม เด่นเดินดี งวดนี้ได้เด่น 0 1 2 เลขติด เลขติดบนล่างนี่ก็เดินดีคือกันเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น 2 9 6 เห็นเลขชนกันอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมามันชนกันมันมาแม่นบ่ งวดนี้ชนกัน บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มา บางงวดชนกันก็มา บางงวดชนกันก็บ่มาเด้อค่ะเด้อ สองตัวมาตัว งวดนี้ได้เด่น 4 กับ 0 ท่านผู้ชม เอาสูตรใดสิมา สูตรใดสิหลุดท่านผู้ชม กะมาลุ้นนำกัน เด่นเดินดี 012 ติดบนล่าง 296 เลขเด่นสามสูตรนี่ท่านผู้ชม ถิ่มบ่ได้ บัดที่นี่เด่นเดินดีชนกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือ 0 มาชนกับสองตัวมาหนึ่งตัวพี้ดิท่านผู้ชม สองสูตรนี่เด่นเดินดีกับเลขติดบนล่างบัดชนกันไปที่ 2 เด่นวันพุธ เลขเด่นวันพุธก็คือ 248 เด้อท่านผู้ชม เด่นวันพุธนี่มี 248 สามตัว บัดนี้นี่ เด่นสิบ่มาอีหลีบ่ท่านผู้ชม มันชนกัน สำหรับเลขเด่น จั่งใดก็ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งละท่านผู้ชม มาบนหน้ารถพร้อมกัน เอา บัดที่นี่มาเบิ่งเลขล็อก เลขล็อกท่านผู้ชม ล็อกประจำวันพุธ แอดมินหนูน้อยล็อกมาให้ 012 เด้อค่ะเด้อ เอาสูตรเด่นเดินดีมาล็อกนะคะ เลขติดบนล่างนี่บ่ได้ล็อกมาให้ท่านผู้ชม สำหรับเลขล็อกประจำวัน คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เลขล็อกประจำวันท่านผู้ชม มัก 0 ก็เลือกเอา 0 มีอยู่สี่คู่ท่านผู้ชม ย้ำเด้อค่ะเด้อ บางงวดก็มีหลุดคือกันสำหรับเลขล็อก อย่างเช่น 0 มา เลขล็อกสี่คู่นั่น อาจจะมาหรือบ่มาก็ได้เด้อค่ะเด้อ มัก 0 เลือกเอา 0 มัก 1 เลือกเอา 1 มัก 2 เลือกเอา 2 0 ก็มี 00 02 04 07 1 ก็มี 11 15 14 10 16 17 18 12 มีอยู่แปดหางท่านผู้ชม ล็อกเลข 2 ก็มีอยู่หกหางเด้อค่ะเด้อ 20 25 24 26 27 28 มักตัวใดเลือกเอาตัวนั้น หรือว่าจะเอาทั้งหมดท่านผู้ชม คือแอดมินได้เคยบอกนั่นละเด้อค่ะเด้อ มักตัวใดก็จัดไว้ 20 บาท กันเอาทุนคืนกับตัวละ 10 บาทบนล่างไปกลับนำ รวมทั้งหมดงวดนี้เลขล็อกได้จักหางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาได้ 15 หาง งวดนี้ได้ 2 4 6 8 10 12 14 15 16 18 หางท่านผู้ชม 18 หาง แอดมินหนูน้อยมัก2พู้นแหล้วท่านผู้ชม ระวังเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขเด่น สามารถกอดข้อกันมาได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่กอดข้อกันมาหลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม 01 02 12 ระวังกอดคอกันมาด้วย 29 26 แล้วก็ 96 ระวังกอดคอกันมาด้วย 2 ตัวมา 1 ตัว 4 กับ 0 กอดคอกันมาได้ แต่ว่าบ่ค่อยกอดคอกันมาดอกท่านผู้ชม 40 04 ก็เป็นไปได้เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อมาก็สิเป็น แนวทางของพ่อสระแก้ว ของพ่อสระแก้วเลขเกิดกับเลขดับ เอาท่านผู้ชมมาที่นี้มาเบิ่งเลขเกิดกับเลขดับของพ่อสระแก้ว เลขเกิดเลขดับของพ่อสระแก้ว เอาเลขเกิดก่อนท่านผู้ชมอยู่ขวามือเด้อค่ะเด้อเด่น9 4 7เน้น9กับ7จับคู่9หาง91 92 93 41 42 43 71 72 73ชุด3ตัว971 771ที่นี่มาเบิ่งเลขบอนหนาลงทุนของพ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมาก็คือว่า ดับผ่านเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาดับผ่านท่านผู้ชม ดับบน9ดับล่าง5ทุกหลักนะคะ ดับบน9 10หน่วยบ่เกี่ยวกับหลักร้อยถ้าเก่ามากก็สิไปอยู่ล่างท่านผู้ชม บัดที่นี้เลขเด่นของพ่อสระแก้วเน้น9กับ7เน้น9ไปล่างเด้อค่ะเด้อเน้น9ไปล่างเห็นบ่ท่านผู้ชมพ่อสระแก้วจับ9ไว้หลักร้อยหลักร้อยบนกับเป็นหลักหน่วยล่างท่านผู้ชมบ่ต้องสงสัยว่าดับเก้าเป็นหยังคือให้เด่นเป็นหยังคือเจาะให้ก็คือว่า เห็นบ่ท่านผู้ชมหลักเก้านี่ถ้ามากก็เป็นหลักร้อยก็คือหลักหน่วยของล่างเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาลาวพัฒนาออกบ่คือรัฐบาลไทยเด้ท่านผู้ชมเขาสิเอาเลข4ตัวท้ายมาออกเขาบ่ได้ออกคนละเที่ยคือรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขเกิดเลขดับของพ่อสระแก้วคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับแนวทางของพ่อสระแก้วเอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันก็โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะรอบนี้แอดมินหนูน้อยส่งสบู่ซาแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อสบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลตอนนี้ของเขาแอดมินหนูน้อยจัดส่งแล้วเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สั่งมาโดนรอหลายมื้อแล้วท่านผู้ชมเป็นอาทิตย์บางท่านก็รอ2อาทิตย์เพราะว่า แอดมินหนูน้อยเพิ่งก็สั่งของ ของก็เพิ่งมาฮอดมื้อเช้าท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินหนูน้อยได้จัดส่งครบทุกท่านแล้วเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะสั่งก็โทรสั่งได้เลย สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลแพ็คละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท สบู่สลายฝ้า เซรั่มสลายฝ้าชุดละ 400 บาทนะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ